วิธีการเพิ่มสินค้าในหน้าควบคุม แถบเมนูด้านข้างจะมีคำว่าสินค้านะคะ ให้กดคำว่าสินค้า แถบด้านบนให้กดคำว่าเพิ่ม ใส่ชื่อสินค้านะคะ ลงมาจะเป็นช่องรายละเอียดนะคะ ซึ่งสามารถใส่รายละเอียดได้ ตกแต่งแก้ไขรายละเอียดได้นะคะ อย่างเช่น เพิ่มตัวหนานะคะ หรือตัวเอียง หรือถ้าต้องการรูปแบบอื่นๆ ให้กดคำว่ารูปแบบจะมีขีดเส้นใต้ด้วย ปรับสีได้นะคะ อย่างเช่นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ สามารถใส่ลิงก์ได้นะคะ ตรงนี้ อาจจะใส่ไปที่ ยู อาร์ แอล อื่นๆนะคะ ตกลงหรือนำไปใช้นะคะ เปลี่ยนเป็น Facebook หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ต้องการเพิ่มรูปภาพนะคะ ให้กดคำว่าเพิ่มสื่อ ใช้รูปภาพที่มีอยู่ในคลังนะคะ หรือว่าอัปโหลดจากไฟล์ก็ได้ สามารถจัดการรูปภาพได้นะคะ กดที่รูปภาพหนึ่งครั้งจะมีแถบขึ้นมา กดคำว่าแก้ไข จะมีให้เลือกจัดซ้ายกลางขวานะคะ หรือไม่มีก็คือจะจัดอัตโนมัติให้ สามารถปรับแต่งขนาดได้นะคะ หรือว่าจะเป็นขนาดเต็มก็ได้ ถ้าเราปรับแต่งขนาด เราก็สามารถปรับได้ อย่างเช่นเราต้องการแค่ สองร้อยห้าสิบ ด้านข้างก็จะอัตโนมัติให้ เรากดอัปเดตนะคะ รูปภาพก็จะเป็นตามขนาดที่เราต้องการ หรือถ้าต้องการใส่เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ก็ให้เลือกคำว่าเพิ่มสื่อเหมือนกันนะคะ เราสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้ต้องอัปโหลดจากในเครื่องของคุณเองค่ะ ขออนุญาตอัปโหลดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอได้นะคะ แต่ถ้าให้แนะนำนะคะ แนะนำเป็นไฟล์ YouTube นะคะ ถ้าทำเป็นไฟล์ YouTube ก็สามารถที่จะใส่เป็นไฟล์ YouTube ได้เลยนะคะ โดยกดตรงคำว่าเพิ่มนะคะ เราจะมีคำว่าเพิ่มสื่อ สามารถที่จะใช้เป็น ยู อาร์ แอล ของ YouTube ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วกดตกลงได้เลย สินค้านะคะ เราใส่ที่ราคานะคะ ราคาอย่างเช่นเราขายที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าเราต้องการทำส่วนลดก็คือขายใส่ราคาที่เราลดแล้วนะคะ ก็คือ แปดสิบ บาท ลงมาจะเป็นคำอธิบายอย่างสั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่คำอธิบายตรงข้างๆกับรูปภาพได้อย่างเช่น จุดนี้นะคะ นี่คือคำอธิบายอย่างสั้น สามารถตกแต่งได้ปกตินะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใส่รูปภาพนะคะ ให้ให้ใส่แต่ข้อความ ตรงแถบเมนูด้านข้างนะคะ หมวดหมู่สินค้านะคะ จะเป็นสิ่งอ่าจะเป็นการเลือกหมวดหมู่ อย่างเช่น สินค้ารายการนี้เราจะให้อยู่หมวดหมู่ที่หนึ่ง เป็นสินค้าหลักนะคะ แต่ว่าเราอาจจะเลือกหมวดหมู่อื่นได้ อย่างเช่น เป็นสินค้าโปรโมชั่นของเราด้วย หรือว่าจะเลือกให้เป็นสินค้าแนะนำก็ได้ เพราะฉะนั้นสินค้ารายการนี้จะแสดงผลทั้งสามหมวดหมู่เลย เราสามารถเลือกเข้าเลือกออกได้ปกตินะคะ หรือถ้าไม่มีหมวดหมู่ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลย อย่างเช่น เป็นหมวดครีม หมวดเครื่องสำอางก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นหมวดหมู่ย่อยหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น เราต้องการให้เป็นหมวดหมู่ย่อยของหมวดหมู่ที่หนึ่ง เราก็เลือกหมวดหมู่หมวดหมู่ของมันนะคะ แล้วมันจะเพิ่มเข้าไป มันจะเป็นหมวดหมู่รองให้นะคะ เพราะฉะนั้นสินค้ารายการนี้จะอยู่ที่หมวดเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็อยู่ในสินค้าโปรโมชั่น แล้วก็สินค้าแนะนำด้วย ตรงนี้เป็นเมนูลัดนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานจากตรงเมนูลัดก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากหมวดหมู่ทั้งหมดก็ได้ ป้ายกำกับสามารถใส่เป็น keyword สั้นๆได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็กดเพิ่ม กดลบได้นะคะ เอาออกได้ ใส่รูปภาพสินค้าค่ะ สามารถเลือกได้จากคลังไฟล์สื่อเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใส่เอาไว้แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ใส่เราสามารถกดอัปโหลดไฟล์ได้นะคะ แล้วก็เลือกจากไฟล์ในเครื่อง อันนี้ขออนุญาตกดนะคะ รูปสินค้านี้จะเป็นรูปหลักนะคะ คือรูปแรกที่แสดงผล ส่วนแกลเลอรี่ข้างล่างคือรูปที่สอง สาม สี่ ห้า สามารถที่จะเลือกภาพไหนก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะแสดงผลเป็นภาพที่สอง ไม่จำกัดครั้งนะคะ หลังจากนั้นด้านบนสุดนะคะ ตรงคำว่าเผยแพร่ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะคะว่าให้เผยแพร่วันที่เท่าไหร่ เราก็สามารถสามารถเลือกวันที่ได้เลย หรือถ้าต้องการเผยแพร่เลยนะคะ เราก็กดเผยแพร่ได้เลย รีเช็คด้วยการกดดูสินค้านะคะ อันนี้จะมีป้ายเซลล์ให้นะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพสินค้า สามารถสไลด์ได้นะคะ โดยที่รูปแรกจะเป็นรูปหลัก อันนี้จะเป็นราคานะคะ ที่เห็นว่าจะเป็นราคาที่เราตั้งขายไว้ แล้วก็จะมีรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งสามารถใส่รายละเอียดได้ ตรงนี้จะเป็นสินค้าที่เขาฟีดมาให้ใกล้เคียงนะคะ